สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหลังเกมนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมยินดีเสนอ สิบ กองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลก ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ปิดดีลคว้าตัว ราฟาเอล วาราน มาจากเรอัลมาดริดนะครับ สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปน ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโร ทำให้วารานนะครับขึ้นมาติดทำเนียบ สิบ กองหลังที่แพงที่สุดในโลก ซึ่งเขานะครับจะติดอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ และจะมีนักเตะคนใดนะครับขึ้นมาติดท็อปนี้บ้าง ไปฟังกันครับ อันดับ สิบ ดาวิด ลุย ย้ายจากเชลซีไปปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับด้วยค่าตัว สี่สิบเก้าจุดห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาท อันดับ เก้า เอแด มิลิเตา ย้ายจาก เอฟ ซี ปอร์โตนะครับไปเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท อันดับ แปด ราฟาเอล วาราน ย้ายจากเรอัลมาดริดนะครับไปแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท อันดับ เจ็ด จอห์น สโตน ย้ายจากเอเวอร์ตันนะครับไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ ด้วยค่าตัว ห้าสิบห้าจุดหก ล้านยูโร หรือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท อันดับ หก ไอเมริก ลาปอร์ต ย้ายจากแอตเลติกบิลบาวนะครับไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ ด้วยค่าตัว หกสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท อันดับ ห้า รูเบน ดิอาส ย้ายจากเบนฟิก้านะครับไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ ด้วยค่าตัว หกสิบแปด ล้านยูโร หรือประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท อันดับ สี่ ลูคัส เฮอร์นันเดส ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดนะครับไปบาเยิร์นมิวนิก ด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท อันดับ สาม เวอร์จิล ฟานไดจ์ ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับไปลิเวอร์พูล ด้วยค่าตัว แปดสิบสี่จุดห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สามพันสามร้อยสอง ล้านบาท อันดับ สอง มัทไธจ์ เดอ ลิกต์ ย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับไปยูเวนตุส ด้วยค่าตัว หกสิบห้าจุดห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท อันดับ หนึ่ง แฮร์รี่ แม็คไกวร์ ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับไปแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ด้วยค่าตัว แปดสิบเจ็ด ล้านยูโร หรือประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท
Yeah!
ก่อนจากไปในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากชอบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องหลังเกมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ